ยังไงเนี่ย ยังไงชีโร่ยังไง ชีโร่ทำอะไร
เอาไหล่พ่อเนี่ยนะยกหัวเนี่ยนะ
ชีโร่จะขึ้นบนครับทางเหลืองหน่อย
ว่าชิโร่
อ้อนอ้อน
พุดหิวมาก
ว่าอะไร
ได้ออกข้างนอกแน่เลย
ว่าอะไร
สไตล์นี้เลยบิ๊กฟุตเขาจะประมาณนี้
โอเคเดี๋ยวให้กินแป๊บเดียว
ตลอด
อ๋อซบอ้อน
ซบ
อ๋อคือแบบนี้คือหิวขอพ่อ
เราข้ามเลเวลมาจับ
เขาไปที่นู่นเขาไม่เอาหนู ไม่เอาไม่ต้องหันหน้าเข้ามา
เราไว้เราไว้เราไว้มองกล้องอันนี้มอง เอาฝากช่องด้วยฝากช่องหน่อยฝากช่องกัปตันงูให้หน่อย
อย่าลืมไปติดตามช่องกัปตันงูนะคะ
ทาง YouTube ทาง YouTube
ไปไหนไปไหน
คุยกับเขาคุยกับ
คุยกันหน่อยคุยกับเขาคุยกับกล้องด้วย
คุยกับเขาหน่อย
เราไว้เราไว้เราไว้
คุยหน่อย
น้องไม่เอาหนูเลยเนี่ย
ติดเลยพี่
ไปก่อน เย้ย เดี๋ยวหนูทำตก ทำตก ไม่เล่นไม่เล่น
พาใครมา สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับรายงานตัวเลยครับ
มาจากสมหวังเงินสั่งได้
สมหวังเงินสั่งได้
เปิดสาขาใหม่ที่สาขาแก่งกระจานตรงข้ามกับที่ว่าการอำเภอแก่งกระจาน เจ๊หน่อย
เป็นบริษัทในกลุ่มธนาคารทิสโก้ค่ะ
อ่าฮะ
แล้วจัดสินเชื่อจำนำเล่มทะเบียนประกันรถเนี่ยค่ะ
โอ้ เดี๋ยวจ่ายค่าโฆษณาผ่านช่องด้วยนะครับ
ไม่จำนำได้ไหมเนี่ย
อันนี้จำนำเหรอคะ
จำนำ
ล้อค่ะ ใส่ล้อให้น้องด้วยได้ไหม
ใส่ล้อให้เหรออ๋อใช่มันจะได้กู้ได้อะไร
ได้เลยเดี๋ยวกู้จะกู้ได้
เอางั้นเลยเนาะ
น้องกินข้าวแล้วหรือยังคะ
ยัง
น้องไม่กินข้าว
กำลังรออาหารพอดีเลย
น่าจะตกใจอยู่นะถ้าตัวใหญ่ๆแบบนี้นะเดี๋ยวเอาตัวน้อยๆมาดีกว่านะ
เดี๋ยวเอาตัวแทนของสเตฟานนะครับกำลังเพิ่งได้มา
มาเข้ามาสัมผัสได้ครับจับได้
เดอะมอลล์บางกะปิจังเกิล
น้องเขามาเอง
น้องเขาจับมา
อันนี้ตัวอะไรคะเอ้ยไม่ใช่พันธุ์อะไร
อะไรนะ
ตัวอะไรพันธุ์อะไรอะ
งูเหลือม
จับเลย นิ้วแหย่ยังไม่กัดเลย
เดี๋ยวกินไม่เหมือนกันกลัวมากกลัวงู
ขออนุญาตนะคะอย่าเอาผมทางนี้นะคะ
ยังไม่ตื่น
โอ้ อย่าเนาะ
จะจับแบบไม่ใช่แบบแตะแต่หนูไม่กล้า
ตะขาบดูยังวิ่งนะเมื่อวาน
จับได้ครับจับได้ ไม่แล้วจะมาทำไมเดี๋ยวงั้นรีบกลับไปเลย จะมาดูงูจะไม่ ลองอันนี้ลองสัมผัส
สัมผัส เห็นไหม ไม่เห็นเป็นไรเลย
แน่ ไม่เราเล่นได้ครับสัมผัสได้ ลองสัมผัสดู นี่ครับ ที่เราไม่กล้าสัมผัสเพราะอะไรวะเราคิดว่าเราอย่าแหยง เราอีเดียใช่ไหม
ไม่ได้แหยงแต่กลัวแบบเขารัดอ่ะ
ไม่โอ้โห ตัวแค่นี้รัดถ้าเกิดเขารัดตายก็ปล่อยเขาให้เขารัดตายให้ตายไปเลยตัวแค่นี้ มันต้องตัวเท่านู้นนั่นน่ะ
ตัวโน้น
ถ้าเจอข้างนอกอย่าไป แย่อย่าไปจับนะ หนีให้เร็ว
น้ำโชค น้ำโชค
แต่เกล็ดเขาแบบ
เอาอย่างนี้เลยครับจับลงมาอย่างนี้
จับแบบนี้เลยเขาจะได้แบบรู้ตัวนะน้ำโชคนะโอเคอันนี้ใกล้จะลอกคราบอีกแล้วนะ นะ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละจับแบบนั้นเลยครับ เขาจะได้รู้ตัวเย็น
คนที่เขามาจับสัมผัสเขาถูกหวยบ่อยนะ
ใช่ช่วยกันติดตามนะครับ
ถูกหวยบ่อยนะ
ผมก็ถูก
ถึงได้ชื่อนำโชคไง ใช่บางคนเขารูปมาเนี่ยเขามองเห็นเลขนะ
ผมพาไปทำบุญมานะผมก็ถูกครับ
งวดที่แล้วโดนมาเยอะเลยนะ
เดินเขามองเห็นเลข
งวดที่แล้วโดนมาเยอะเลย งวดที่แล้วโดนมาเยอะเลยนะ นำโชคให้หน่อยเร็ว ฝากด้วยนะครับ
อย่าไปตามอย่าไปติดตาม
ครับ น้องจะได้มีค่าอาหารด้วย
นี่คือจงอางจมูกแดงเหมือนเดิม
ชิโร่จงอางใจดีอ่ะ ถอย
จมูกเขามีปัญหาจมูกก็ตีบ
เอานี่งูตัวงูเป็นๆนะครับบอกหายใจด้วย
ไม่ได้ใส่ถ่านนะเนี่ย
นึกว่างูปลอม
นั่นดิ
ชิโร่โอ้ยจมูกแดนไม่ลอง
นี่ลอง
เป็นเอกลักษณ์
ไม่ผมสักกัดแล้วมาขยับมา
เนี่ยเราได้เสริมสง่าราศีครับ
จริงไม่
ราชาแห่งงูพิษ
ไม่
พี่ตัวโคตรใหญ่ พี่ใหญ่มาก
อันนี้ วงแตกครับพี่น้องครับ
อย่าให้เขาพันหัวมาค่ะ โอ้ยเขาไม่เหมือนกัน
หัวงู
เกล็ดเขาไม่เหมือนกันเลย
เอาเข้าไปเลยเข้าไปไกลๆนู่นเลย
ถ้าหนูเจอในนี้ในป่านี่ต้องวิ่งนะใช่ไหมโอ้วิ่งไม่ได้พี่บอก
ไม่น่าทัน
ยืนเฉยๆยืนเฉยๆหยุดนิ่งๆเดี๋ยวเขามองไม่เห็นเราเขาหยุดไปเอง
มองไม่เห็นเลย
คือเขาจับความเคลื่อนไหวครับส่วนใหญ่เขาจับความเคลื่อนไหว
ใช่ไหมคะอันนี้คือกระดูกเขาสลัก
ถ้าเราอยู่เฉยๆเขาก็จะงงก็ คณะนี้เป็นน้องๆจากอะไรนะ สมหวังเงินสั่งได้นะครับ
นี่ไงสมหวัง
ใครต้องการจะสั่งเงินไปส่งที่บ้านก็
ได้เลยค่ะ
สั่งได้นะครับ
เข้าได้ไหมเนี่ย สีเขียว
อันนี้วันนี้ก็เลยมาอู้งานนิดนึงมาหาเด็กๆ ชิโร่ ชิโร่
อาบน้ำ
ชีโร่แล้ว
ฝากติดตามช่องด้วยนะเดี๋ยวเข้าไปในช่องกัปตันงูนะ YouTube นะครับฝากติดตามด้วยนะครับ
ไม่ได้กินไปกี่วันแล้ว
ใส่เมตร
ช่องกัปตันงู ฝากติดตามนะครับ
ไทยเลยใช่ไหมครับ
ใช่ภาษาไทยเลยครับพิมพ์
ชีโร่
แบบนั่นมากเลย
ภาษาไทยเลยถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็เป็นกัปตันสเน็ก
เฮ้ยเชื่อพ่อออก
เป่าแล้วเชื่อพ่อนะ
หรือว่าขัด
มีอยู่100 กว่าคลิป เป็นเรื่องราวของเจ้านี่รุ่นเยอะมาก ชิโร่เขาดาราเนี่ย
ตรงนั้น
ใช่แผลเก่าที่เขา
ที่ถูกทำร้ายมาโดน
โดนมา
โดนตีหรือว่ากัดฟันอะไรเงี้ย
น่าจะเป็นพวกไม่มีดก็ฉมวกอะไรพวกนั้นของมีคมกระดูกโปนอะไร
ยาวมากเลยเนี่ยอันนี้เท่าไหร่นะคะยาวขนาดไหน
4 เมตรกว่าแล้วผมจะบอกว่า4.50 เมตรมันน่าจะกว่านั้น
น่าจะ60 กว่าแล้ว
น่าจะกว่านั้น
อาบน้ำทุกวันเนี่ย
ไม่เป็นไรอาบน้ำนี่อาบ
เขาเอาไป
ไป
กระถิ่นใช่ไหมคะ
ไปเขาลอยด้วย
หนูถาม
ไม่ใช่เขาลอยอะไรนะวังวน
วังวน
ไปโชว์
ตอนนั้นเอาไปสองหรือสามตัว
3 ตัว
3 ตัวตั้งแต่
เขาหายใจไม่ค่อยสะดวกไงเขางับอากาศ
ถอนหายใจไง
เหมือนกำลังสูดว่ากลิ่นมนุษย์มาหาเราอะไรอย่างนี้
อันนี้เขาไม่กินมนุษย์อันนี้งูกินงู กินมนุษย์ต้องโน่นนอน
ไอตัวนู้นเรากินทุกอย่างเลย
กินทุกอย่าง
หมูหมากาไก่แมวแม้กระทั่งมนุษย์
วิ่งต้องอยู่เฉย
หยุดนิ่งๆเดี๋ยวเขาไปเอง แต่ถ้าตัวนู้น
ถ้าเจองูเหลือมหลามต้องวิ่ง
ถ้าเป็นงูเหลือมงูหลามนี่วิ่งให้ไว
อย่าไปวิ่งซิกแซกนะเด็กพันขาตัวเองล้ม วิ่งให้ตรงเข้าไว้อะแต่ไม่ใช่วิ่งเข้าป่าหนามนะ
อ๋อแล้วงูเขาก็ไม่วิ่งเข้าหนาม
เราถ้าเราวิ่งเข้าป่าหนามเราจะออกไม่ได้ไงงูเข้าไปได้
ตอนนี้ก็ มี <laughs> จะบอกว่าอะไรดี มีน้องนะครับ จากช่อง TikTok นะมีผู้ติดตามเท่าไหร่นะ400,000นะฮะมาเยี่ยมชีโร่นะครับชื่อบัญชีก็สนุกเกอร์นะครับ
ได้เลย
เนี่ยจับ
น้องนี้ก็มาเยี่ยมน้องๆนะครับมาเยี่ยม ชีโร่ของเรา
ทำหน้างั้นเดี๋ยว TikTok เขา
กัปตันเข้าไปได้ จะได้แบบฝากด้วย อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน อยู่ด้วยกัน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 
ไม่คือเราจับเขาไม่สบายตัวเขาดิ้น
อันนี้นะครับก็มีผู้ติดตามของน้องคนนี้อยู่เยอะ เยอะอยู่นะครับเป็นแสนนะฮะ
หนูจับแบบลักษณะแบบอุ้มหน่อยจับแบบอุ้มอ่ะ
นะครับฝากแฟนคลับของน้องนี้นะน้องนี้นะครับติดตามช่องกัปตันงูด้วยนะครับนะชีโร่จงอางใจดี
ตาเอ๋
ตาเอ๋อ่ะตาเอ๋เขาหน่อย
จับแบบขยับเข้าไปอีก
พี่คะวันนี้ขอตรงๆนะคะ
ข้างหลังคอหวยใหญ่เลย
คอหวยแล้วข้างหลัง
ข้างหลังคอหวย
ข้างหน้าหัวใจจะวาย
ข้างหน้าหัวใจจะวายแล้ว
นี่
มันคืออะไรอ่ะชิโร่
ชิโร่ให้น้องนี้จับให้น้องนี้จับ
เขิน
ดีๆหน่อย
เนี่ย
อุ้มหน่อยเขินสาวอีกแล้ว
เปล่าอายสาวๆเปล่า
อายสาวๆอีกแล้ว
อ้อนเก่งมาก
ใช่ไหม
พอแล้ว
หน่อยนึงหน่อยนึงหน่อยนึง
หน่อยนึง
เขิน
สงสัยตัวนี้ไม่พออุ้มไปอุ้มตัวใหญ่ไปตรงนี้ไปยังไงเนี่ยเอาไงชิโร่ยังไง
เอาไหล่พ่อเนี่ยนะยกหัวเนี่ยนะ
ชิโร่จะขึ้นบนครับทำอะไรเขามาแปลกมา
ถ่ายถ้าตั้งดีกว่า
เราข้ามเลเวลมาจับงูจงอางกันเลยโอเคมองกล้อง
เอาใกล้ๆตัว
น้องมองกล้อง
เขาไปที่นู่นเขาไม่เอาไม่เอาหนู
ทำไมเดี๋ยว
ไม่เอาไม่เอาไม่ต้องหันหน้าเข้ามา
นั่นแหละโอเคนั่นแหละเดี๋ยว
รับไว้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 มองกล้องอันนี้มอง
นั่นแหละ
เอาฝากช่องด้วยฝากช่องหน่อยฝากช่องกัปตันงูให้หน่อย
สนุกเองค่ะ
อย่าลืมไปติดตามช่องกัปตันงูนะคะ
ทาง YouTube ทาง YouTube
ไปไหนไปไหน
คุยกับเขาคุยกับเขา
คุยกันหน่อยคุยกับเขาคุยกับกล้องด้วย
คุยกับเขาหน่อย
รับไว้รับไว้รับไว้
คุยหน่อย
น้องไม่เอาหนูเลยเนี่ย
ก็หนูห่างตัวหนูต้องเอามา
ช้อนเฉยๆอย่าไปบีบ
ไม่บีบ
ไม่บีบแต่หนูอะเอาไม่อยู่
โอเค
ติดเลย
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ติดเลยพี่
ไปก่อนเย้ยเดี๋ยวหนูทำตกเดี๋ยวหนูทำตกไม่เล่นไม่เล่น
ตัวมันแข็งครับจ้ะ
แขนมือจับนั่นแหละอุ้มเขา
ตาเอ๋
ขยับตัวเข้าไปอีก
พูดกับกล้อง
เอาดึง
ตามช่องกัปตันงู
ดึงน้องเข้ามาอีก
เหมือนจะร้องไห้
ดึงน้องเข้าหาตัวอีกดึงน้องเข้าหาตัวอีก
น้ำชื่ออะไรนำโชค
น้องชื่อนำโชคนะคะตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยหนูวางแล้วนะ
โอ้โหวางเร็วจังเลย
ตอนจับนี่ถนอมตอนวางนี่แทบโยนเลย
นวดนวดนวด
นวดนวดแล้วหนึ่ง
ขอหวยแล้วต้องนวดแล้วค่ะ
ใช่ค่ะต้องแบบให้แบบขนเลื่อมๆแล้วไปเก็บเลื่อมๆแล้ว
ช่วยกันนวดช่วยกันขอหวยเดี๋ยวถ้าถูกขึ้นมาดังอีกนำโชคดังอีก
ตั้งเล้าไก่
ตั้งเล้าไก่ให้นำโชค
ต้องมาแล้ว
มีเลขก็เหรอ
ตัวไหนอึวะมีกลิ่น
ยังไม่มีแป้งครับต้องเอาแป้งมา
เอาแป้งโรยเหรอ
แล้วลูกมีแป้งไหม
ไม่มีไม่เอา
เหมือนนี่เลยเหมือน
เอาแล้วเลขมาแล้ว
นี่เหมือนรูปหัวใจเลยนะครับ
ไก่
เป็นไงรู้สึกเป็นไง
ไม่กลัวเหมือนกับที่
เย็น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 
ลองไปจับตรงข้างบน
ไม่อะ
ลองไปจับตรงนั้นดิ
เย็นเจี๊ยบ
ตอนนั้นอยู่ในรัง
ขอให้ถูกหวยนะครับขอให้นำโชคให้หวยด้วย
เดี๋ยวเราไก่มาตั้ง
ดูเลขที่ใบไอ้นี่ยังครับ
อ๋อยังไม่ได้ดูเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวเลขที่ชอบ
เราว่าอยู่วิ่งมอเตอร์ไซค์ผ่านจอดอยู่ข้างหน้า นึกว่ามาหา
ต้องกินอย่างเดียวแล้วเพื่อ
ก็
พลัง
ให้FC ได้ ชมบิ๊กฟุตหน่อยนึงครับเพราะว่าบิ๊กฟุตเขาเพิ่งจะหายป่วย
ชุดแรกนะเนี่ยที่บิ๊กฟุตหายแล้ว
ได้เจอเลย
มาเยี่ยมเยียนบิ๊กฟุตเนี่ยชุดแรกเลย
บิ๊กฟุต
บิ๊กฟุตบอกว่า
ตัวเขาเหลืองเลยนะคะ
ใช่สีเขาจะ ออกเหลืองๆ
เหลืองกว่าชิโร่
อ้อนอ้อน
บิ๊กฟุตหิวมาก
ได้ออกข้างนอกแน่เลย
ว่าอะไร
สไตล์นี้เลยบิ๊กฟุตเขาจะประมาณนี้
โอเคเดี๋ยวให้กินแป๊บเดียว
ตลอด
อ๋อซบอ้อน
ซบ
คือแบบนี้คือหิวขอพ่อ
หิวมากเลยอ่ะเขา2 อาทิตย์แล้วคิดดูนะ ยังไม่ได้กินอะไรเลยกินแต่ยากับน้ำ
ใครอยากลดหุ่นก็แบบนี้แหละ แบบพี่ฟูดเนี่ย2 อาทิตย์ไม่ต้องกินอะไรเลย
เหลืองเลย
หิวอ่ะ
มีอาหารอยู่ในถังแล้วเดี๋ยวได้กิน
เขาเอามาแช่ให้แล้ว
เดี๋ยวได้กินแล้ววันนี้เดี๋ยวได้กิน
แรกที่ได้เจอ
ชุดแรกนะที่พี่ฟูด ป่วยแล้วก็หายแล้วเนี่ยไม่เจอ
เหมือนอ้อนนะ
มาอ้อนนะแบบอ้อนแล้ว
ไหวเปล่าไหวเปล่า